สุดเซอร์ไพรส์นางเอกดังประกาศไม่โสดแล้วทำหนุ่มๆอกหักทั้งประเทศ ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ไม่แปลกใจเลยจริงๆที่เธอมักจะเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายๆคนจนถูกจับตามองเรื่องความรักว่าตอนนี้มีคนมาดูแลหัวใจแล้วหรือยังนะล่าสุดทับทิมเปิดใจยอมรับแบบไม่มีกั๊กตอนนี้มีหวานใจแล้วคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าๆไปไหนมาไหนแบบเปิดเผยเหตุผลที่ผ่านมาไม่เคยพูดเพราะไม่มีคนถามถ้ามีคนถามก็พร้อมตอบเพียงแต่ตนมองว่าไม่ใช่สายเปิดตัวแฟนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วส่วนเรื่องของการลงรูปคู่หรือโพสต์อะไรเกี่ยวกับความรักลงโซเชียลนั้นไม่ชอบทำเชื่อว่าหากคบกันจนมั่นใจและถูกขอแต่งงานวันนั้นทุกคนก็จะได้เห็นกันยอมรับไม่อยากเป็นข่าวด้านนี้เนื่องจากอยากให้คนโฟกัสที่เรื่องอื่นหรือเรื่องงานมากกว่าใครเป็นหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นนะเนี่ยอยากรู้จังเลยงานนี้แฟนๆก็ต้องรอลุ้นวันที่ทับทิมถูกขอแต่งงานแล้วล่ะค่ะ